The great Cardini will work his magic.
เอาละครับมาพบกันอีกครั้งครับกับมืดๆค่ำคืนแบบนี้ครับกับดีน คาร์ดินี แชปลินครับ วันนี้รีวิวตัวนี้เลยครับ ตามที่ขอเอาไว้ครับผมยังไม่ได้อัพครับไม่ใช่อะไรกริมก็ยังไม่ได้อัพครับเอาไว้ก่อนครับรอกิจกรรม ดีน คาร์ดินีอัพแค่นี้พอครับไปได้ให้ได้เห็น กันว่า มี skin อะไรบ้าง ดีน คาร์ดินี แชปลินนะครับเป็นทหารพาหนะบุกฐานระดมทัพครับค่าพลังมาดูกัน การทหารครับ พลังชีวิตหน่วยรบในฐานศัตรูลดลง 10% แต่ถ้าเกิดว่า เลเวลเยอะกว่านี้ดาวเยอะกว่านี้ก็เก่งกว่านี้แน่นอนครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู skin กันดีกว่า นักสำรวจ ขว้างไพ่เพลิง ไปยังพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ด้านหน้าคุณทำ damage พิเศษ 1,558.44 และทำให้ศัตรูได้รับ damage เผาไหม้ทำ damage 259.74 ต่อวินาที การทหารนะครับทุก 10 turn มอบ damage เผาไหม้ใส่เป้าหมายที่คุณโจมตี damage เผาไหม้เท่ากับ 150% โอ้ 10 turn ตีไปเหอะ 10 turn น่ะ เพิ่ม damage เผาไหม้ 150% ด้วยอ่ะ ของพลังโจมตีปกติของทหารพาหนะคุณ ใน 2 รอบ action ถัดไป โอ้ทุก 10 turn เลยเหรอมัน <laughs> ถามว่าแรงไหมแรงนะ 150% นี่แค่เวล 4 เองนะ ถ้าเกิดว่าเลเวลเต็มกว่านี้ก็แรงกว่านี้อ่ะ ผมว่า เข้าท่าอยู่ <laughs> แต่มัน 10 turn น่ะมันเยอะไปไหม ตีกับดักนี่อย่างแรงเลยนะ โอ้อะไร นักสำรวจ สำหรับทุก 8 การโจมตีคาร์ดินี่จะใช้ไพ่พิเศษทำ damage พิเศษ 1,648.35 ถ้าเป้าหมายได้รับผลจาก damage เผาไหม้หรือ damage พิษ สถานะที่เกี่ยวข้องจะขยายเวลาออกไปอีก 5 วินาที อ๋อ พูดง่ายคือถ้าลงสำรวจอะถ้าไปคู่กับกริมที่มีสถานะติดพิษ ก็จะขยายเวลาออกไปอีก 5 วิ ขยายเวลาติดพิษกับเผาไหม้ของตัวเองจาก skill นี้เผาไหม้ ฮะการทหารในการต่อสู้เพิ่ม damage เผาไหม้หรือพิษที่ทำกับศัตรูขึ้น 30% โอ้สุดยอดเลย โอ้ใช้ได้เลยอย่างนี้บุกบ้านซะด้วย ถ้าเป็น2 skill เนี่ยบุกบ้านกับลาดตระเวนนะมันจะสุดยอดมากเลยตัวเนี้ย โอเคครับ skill ถัดไปเล่นักมายากลนักสำรวจ ฮีโร่ฝั่งเราจะได้รับการเสริมพลังเมื่อทำการโจมตีศัตรูที่ได้รับผลจาก damage เผาไหม้เพิ่มความเร็วการโจมตีขึ้น 20% อ๋อ ฮีโร่ฝั่งเราที่ได้รับการเสริมพลัง อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว คือที่เสริมพลังจากการ damage เผาไหม้ที่ตัวเนี้ยทำเอาไว้จาก skill เนี้ย จะเพิ่มความเร็วการโจมตีขึ้น 20% ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวต้องไปลอง เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองในสำรวจเลย หล่อนะเนี่ยเราอะ นามสกุลแชปลินด้วย เป็นนักมายากล การทหารเพิ่ม damage เผาไหม้ที่ทหารฝั่งเรา เพิ่ม damage เผาไหม้ที่ทหารฝั่งเรา ทุกคนทำใส่ศัตรูขึ้น 10% อ๋อ เพิ่ม damage ฝั่งเราที่โจมตีศัตรูแหละ เป็นเผาไหม้เพิ่มอีก 10% โอ้ น่ากลัวนะเนี่ย ตีบ้านอะ ตัวเนี้ยตีบ้านดีมากเลย โอเค เราไปดูในสำรวจกันดีกว่า ไม่รอช้า อยากบอกว่ายังไม่ได้เล่นเหมือนกัน ลองก่อน ไป เมื่อวานก็ทำอับอายขายขี้หน้าไว้ ตาย <laughs> เราไม่ไป3ตัว เราไปตัวเดียวพอ เอาออกไป กิมก็ไม่เอา ออกไป ลองก่อน นี่ไง โชว์เดียว เติมพลังก่อน ลุย ตายอีกอะ ดูทรงแล้ว เมื่อวานก็ตาย อายขายขี้หน้า <laughs> ตัวใหม่ครับ เราต้องโชว์ เรามีตัวใหม่ แต่ยังไม่อัพ จัดไปลูก โอ้โห เบา โอ้โห เบามาก ลูก ลูกตายนะลูก โอ้โห โดนลุมสกรรมขนาดนี้ ตายนะ โอ้โห ไม่รอดแล้วล่ะ ติดเผาไหม้ก็จริงอะ แต่มันเบามาก โอ้โห โอ้โห โดนยำขนาดนี้ ติดไฟ ติดไฟ นี่ตั้งออโต้นะเนี่ย โอ้ ไม่ไหวมั้ง มันไม่ไหวอะ ดูทรงแล้วอะ มาเดี่ยวมันไม่ได้ ถ้าถามว่า skill ดีไหมดีครับเนี่ย ติดไฟ คือลดเป็นแบบหลายๆคนเลย หลายๆตัว skill หมู่ ติดไฟไปเรื่อยๆ แรงมากนะ ผมว่าโอเคเลย เนี่ย แรงมากเลย แรงมาก แต่ มันแย่ตรงที่ว่า <laughs> มันเบามากเลยเนี่ย ปลาไพ่ โอ้ย สงสารกันหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้โห ทั้งแถบ โอ้โห ตายทั้งหมด แรงมาก ตายซะลูกเอ้ย <laughs> อนาถ ดับอนาถ สงสัยต้องอัพก่อนนะมั้ง ทำไปเล่นมากเกินไปนะเรา โอ เคมาดูกันดีกว่า
Behold, the great Cardini will work his magic.
นี่ครับสิทธิประโยชน์ เพิ่มพลังชีวิตหน่วยรบในฐานศัตรูลดลง 10.20% ถ้าเกิดว่าเต็มกว่านี้น่าจะเยอะกว่านี้ค่อนข้างเยอะมากครับ เพราะผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ พลังชีวิตหน่วยการระดมทัพ พูดง่ายๆว่าคือเป็นตัวเพิ่มเลือด ส่วนตัวนี้เป็นตัวเพิ่มป้องกัน พลังป้องกันหน่วยรบในฐานป้องกันบ้านได้ แล้วก็พลังป้องกันหน่วยระดมทัพ แล้วก็ แมกนัสแมกนัสนี่ก็จะเป็น พลังป้องกันหน่วยรบในฐานศัตรูลดลง กับพลังโจมตีหน่วยรบ อ๋อ ป้องกันบ้านได้โอเค ลาดตระเวน คือถ้าป้องกันบ้านนะครับ ถ้าอยู่ในบ้าน เพิ่มพลังโจมตีหน่วยรบในฐานบวก 37.50% แต่ถ้าเกิดว่าตั้งระดมทัพไปโจมตี ก็พลังป้องกันหน่วยรบในฐานศัตรูจะลดลง 18.70% ก็คือเยอะครับ 3 ตัวนี้เป็นตัวใหม่สำหรับ Gen 7 นะครับ ที่เข้ามาในตอนนี้ แมกนัส ดีนแล้วก็กริม
Behold, the great Cardini will work his magic.
3 ตัว ที่เข้ามาใหม่ สำหรับท่านใดที่ว่าสนใจอยากจะ สะสม เดี๋ยวผมให้ดูว่า ยังไงบ้าง กิจกรรม นี่ครับ คูปองจะเป็น ตัวนี้ครับ แมกนัส คูปองก็ยังสามารถแลกได้ครับเหมือนเดิม คือใช้ไบโอแลก แล้วก็เอามาแลกตัวที่เราอยากจะได้ เจนเก่าก็เจน 6 ก็จะเป็น 3 ตัวแรกนี่ ลูก้า เจส แล้วก็มาธานี่ 3 ตัวแรก ที่จะเป็นเจน 6 เจน 5 ก็จะเป็น นี่ครับโรซี่ ทวิก แล้วก็เอมม่ากับอีไล ส่วน หลายคนที่เคยถามนะครับว่า Gen 4 นี่ครับ Gen 4 Gen 4ของเซิร์ฟต้นๆ มันจะสามารถสลับชิ้นส่วนได้ครับ คือจะสลับเป็นตัวอะไรก็ได้ใน 2 ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็ได้ครับ เนี่ยครับ แต่เซิร์ฟหลังๆไม่น่าจะมีครับ เพราะเห็น ใน Facebook พูดกันค่อนข้างเยอะว่าไม่มี จะเป็น Gen 4 Gen 4 จะเป็นแบบสลับได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปให้ดู เพราะว่าผมไม่ นี่ครับ จูลี่ ถ้าเกิดว่าแลกเปลี่ยนเนี่ยครับ มันจะมีปุ่มแลกเปลี่ยนอยู่ ถ้าผมกดแลกเปลี่ยน มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเปลี่ยนเป็นแซก มันก็จะลดลงค่อนข้างเยอะ ก็คือมันไม่เอาดีกว่าครับ ส่วนอีก2ตัว นี่ครับ ไทเลอร์เคิร์ด ถ้าเปลี่ยนก็จะเป็นจาเลต เนี่ยครับ
Room for one more? <laughs>
ไม่เอา เพราะว่ายังไงไทเลอร์ก็ดีกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ บลูค นี่ครับ ถ้าเปลี่ยนก็จะเป็นตัว นี้ครับ
I already been through hell.
เออร์นี่ เออร์นี่เก่งกว่าบลูคครับ ถ้าใช้ในป้อม เออร์นี่จะเก่งกว่า แต่มันมา gen ไกลแล้วครับ ผมก็ไม่ได้แลก ไม่ได้เอาตั้งแต่ช่วงตอนนั้น เพราะผมใช้แบบเล่นแบบข้าม gen มาเรื่อยๆ และสะสมเอา เพราะว่าผมเลิกเติมมาค่อนข้างนานแล้วครับ มาดูต่อ ทีนี้ก็เป็นกิจกรรมหมุนบัลเล นี่ครับที่ผ่านมา ก็จะเป็นดีนคาร์ดินี่ครับ ผมเปิดไปหมดแล้ว 120 จัดเต็มไปเลย โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ วิดีโอหน้าครับผม ค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม